เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหลาย ๆ part เพราะ part นี้มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริง ๆ ค่ะแฟน ๆอยากจะให้ทุก
ฮะ
ๆ คนนะคะ เก็บภาพประมวลนี้ไว้ให้เป็นความทรงจำของเรา ว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักซีรีส์เรื่องนี้ ครั้งหนึ่งเราเคยรักนักแสดงเหล่านี้ และนี่คือซีรีส์ร้ายนักนะรักของมาเฟียค่ะ อ่ะเขาบอกว่าต้องเชิญ เรียกได้ว่าฝั่ง production มาคุยด้วยกัน
เนาะอ่ะเรียนเชิญ
ขอเรียนเชิญพี่นิวคะ
คุณนิวอินฟินิตี้ด้ว่ยนะคะ พี่นิวเรียนเชิญเลย
นะคะ
อ่า
อ่ะ
มาเรามาถามถึงความรู้สึกก่อนดีกว่า อันดับแรก
คนนั้นเลยไหมข้างๆเธออะ
ฉันค่อนข้างจะรู้สึกไม่ไหวแล้ว
คนข้างๆ แค่แตะก็ไหลแล้วล่ะ
ก็หายแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างกุมารเดชิตดาวแสงเพชรของพี่
อ่ะ วันนี้ตลอด 12 EP เนาะวันนี้มันคือวันสุดท้ายละ มันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าใน week ต่อๆไปมันอาจจะไม่ได้เจอพวกเราในหน้าจอแล้วอะไรเงี้ยมีความรู้สึกยังไงอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่วันนี้
ค่ะ โอ้ อ่ะ
มาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามเราอ่ะมีอะไรอยากพูดเลยค่ะ
ประมวลผลมาตั้งแต่วันออดิชั่น ตั้งแต่เราคุยกันเป็นแบบ ออนไลน์อ่ะ วันนั้นรู้สึกไงบ้างจนถึงวันนี้ได้เล่นแล้ว เชิญค่ะ
ครับก็ เออ กูไม่ใช่ตัวเลือกแรกที่จะเป็นตัวกิจ แต่ก็ได้รับโอกาสจากพี่ทุกคนจนมาได้รับบทนี้ แล้วก็มาเจอเพื่อน มาเจอทัน มาเจอทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ทุกคนคือ มันปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือครอบครัว เพราะว่า เราเจอกันแล้วก็คุยกันไปไหนก็ไปด้วยกัน ไปกินข้าวไปตีแบด ก็ไปด้วยกัน คุยกันเยอะมากๆ เพื่อที่จะให้ตรงนี้มันออกมาดีที่สุด ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสผม แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูเราจนมาถึง EP 12 นี้ ฮึบ รักทุกคนมากนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนต่อไปเรื่อย รักทุกคนจริง
ขอบคุณ
เราติดตามผลงานน้องๆนะคะอ่ะคุณตอง
ครับผมสำหรับผมก็อย่างแรกเลยอยากขอบคุณพี่วายุก่อนเลยครับใช่เพราะว่าพี่วายุเนี่ยเป็นคนยื่นบทลบมา เพราะว่าอย่างว่าลบก็เปลี่ยนมาหลายหลายเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากขอบคุณพี่ยุพี่นิวครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนครับที่นึกถึงผมว่าผมจะเป็นตัวลบได้ ในวันแรกครับ แล้วก็ อย่างที่สองคืออยากขอบคุณน้องๆสองคนใช่เพราะว่าวันแรกที่เจอกันก็เจอน้องสองคนเลยเป็นวันแรกไม่ได้เวิร์กช็อปอะไรกันมาก่อน ก็ ขอบคุณกูแล้วก็ขอบคุณทันครับที่ทำให้พวกเราแก๊ง 3P เนาะเป็นบอดี้การ์ด สุดท้ายเนี่ยอยากขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่อยู่กับเราตั้งแต่ EP แรก ยันวันนี้ EP สุดท้าย EP 12 ครับ ก็ขอบคุณทุกการเดินทางของตัวละครแล้วก็ขอบคุณที่ support กันนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจปั่นเทรนด์ทวิตเตอร์จนติดอันดับหนึ่งแล้วก็สุดท้ายฝากขอบคุณนักแสดงทุกคนนะครับที่สู้มาด้วยกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ยิ่งฟังยิ่งรู้สึก
ยิ่งฟังยิ่งเศร้ายิ่งซึ้งเนาะ
เนาะ มันเป็นความรู้สึกอบอุ่นแล้วกัน
อ่า
นะคะอยากจะบอกว่านักแสดงคุณมีเวลาพูดแค่วันนี้และคือโรงนี้เท่านั้นที่เราได้เช่าไว้อยากพูดอะไรพูดออกมาเพราะว่าในวันนี้มันเป็นครั้งหนึ่งที่แฟนๆจากทางบ้านแฟนๆที่ตรงนี้จะได้ยินสิ่งที่คุณเก็บมันไว้เชิญท่านต่อมาคุณทันค่ะ
อืม
ครับผมส่วนตัวของผมนะครับ ก็ นับเป็นว่าเป็นการเดินทางที่
อืม
ที่ ค่อนข้างที่จะเริ่มได้ดีครับ เพราะว่า มีทุกคนคอย support จริงๆครับ อย่างตอนแรกทุกคนอาจจะรู้จักผมจากที่ผมเป็นน้องของพี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอได้มีผลงานเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ support กันมากขึ้นครับผมก็จะพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็ ทำผลงานเรื่องต่อไปให้มันดีมากขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ
ทันชนิดค่ะ
เอาล่ะหญิงสาวผู้นี้
สาวน้อยสาวน้อยของเรา
ยังไม่ได้พูดเลยซึ้งตามเพื่อนไปแล้ว
โอ้ย
น้ำตาติ่งแล้วเธอ
อารีเหรออาริยาเหรอ
อ่ะ คุณกิ่งสักนิดนึงจ้ะ
เชิญค่ะ
ตัวสั่นอะ
ผลฟูยังไงสิ
จริง ใช่คือ บอกเลยว่าตัวละครเชอรี่ในนิยายไม่มี ใช่ค่ะแต่ก็คือเป็นตัวที่เสริมขึ้นมาแล้วก็ ตอนแรกที่ได้ ว่า เฮ้ยในนิยายมันไม่มีแต่ในทำไมในละครในซีรีส์มันมี ก็มีความรู้สึกว่ากดดันมากแล้วเราจะทำยังไงดีให้คนรักตัวละครตัวนี้ ใช่ค่ะ
รักนะ รักนะพี่กิ่ง
คือที่เห็นออกมาเล่นเป็นบทที่แบบว่าเฮ้ยมันมั่นใจมากมันสวยมากมัน fierce แต่จริงๆแล้วลึกๆหญิงไม่มั่นใจเลย แล้วมีคนคนนึงบอกว่าให้หญิงมั่นใจเพราะว่าหญิงทำได้
ค่ะ
ขอบคุณพี่ยุค่ะ
ภัทราวุฒิค่ะ
แล้วก็อยาก
คนสวยเก่งมาก
<laughs> แล้วก็อยากบอกว่ายินดีกับ ทุกคนนักแสดงทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้วันนี้พวกเราทำสำเร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่โตค่ะขออนุญาตกระโดดมาฝั่งนี้
กระโดดไปฝั่งโน้น
นะคะขออนุญาตมาฝั่งนี้ก่อนบ้างนะจ๊ะอ่ะ
จ้ะ
ไม่ไหวแล้วจ้ะน้องดิฉันนะจ๊ะ
สุดๆแล้วครับ
อาจจะเป็นเราเป็นพี่
เออ
ไม่ของผมผมว่าผม ให้น้องผมพูดก่อนดีกว่าน่าจะ
เราควรจะเป็นเราก่อน
จริงเหรอ
คุณการ
การควรเป็นเราก่อนการ
สงสาร สงสารน้องพีเขาอยู
เธอพีทมันร่อให้อยู่เธอก็ควรจะพูดก่อนน้อง
เออ
กันลูก
ไม่ของผมก็ตอนแรกก็ ไม่ได้เล่นบทคมเหมือนกันครับ ใช่ก็เลือกเข้ามาทีหลังเหมือนกันแต่ก็ ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันครับผมที่ได้มาแบบว่าแสดง <laughs> น้อง <laughs> ครับผมเดี๋ยวก็คือผมก็รู้สึกว่า ผม มีความสุขนะครับที่ได้ทำงานกับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็แบบว่า ทีมงานทุกคนเลยครับเพราะทุกคนก็น่ารัก มากครับแล้วก็แบบพวกเรานักแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็สนิทกันมากครับผมก็แบบบางครั้งก็อยู่ๆก็มีคนชวนไปกินชาบูอะไรเงี้ยซึ่งผมก็กินไม่ได้เยอะอะไรนะขนาดนั้นนะฮะ <laughs> ครับผม
เยอะมากค่ะ เยอะเกินไป
แล้วก็มีแบบว่ามีไปแบบนัดกันไปตี
คุณจะแฉใครคะฝั่งนี้บอกว่ารบกวนให้ดิฉันแก้ข่าวให้หน่อย คุณหมายถึงใครคะ
นั่นแหละครับ
มันค่ะมันค่ะที่กินเยอะ
นั่นแหละครับแล้วก็แบบว่ามีแบบไปตีแบดกันอะไรเงี้ยทุกคนแบบดูสนิทกันเร็วคือผมไม่ได้มีภาพแบบว่าเพื่อนๆนักแสดงอะไรเงี้ยจะแบบว่าจะสนิทกันได้แบบขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
ก็อยากขอบคุณ ทุกคนนะครับที่คอย support ไม่ว่าจะแบบ support คนไหน support โคมหรือว่า support ผมอะไรเงี้ยก็อยู่กันไปนานๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
อ่ะพี่พีท
โอเคไหมลูก
ครับ
สุชานนท์
อ่า
ยังไงสิ
คือที่ผมร้องไห้อะคือแบบว่า คือตอนแรก
ไม่ลองไม่ลองลูก
คือตอนแรกเลยอ่ะ ผมจะถอนตัว เพราะว่า ผมแก่เกินไป แล้วผมก็แบบ ตัวสูงเกินไปน้องใบบุญอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เข้าไปอ่านแท็กในทวิตต่างๆผมก็โดนเยอะมาก แต่ว่า แต่ผมก็ได้มานั่งตรงนี้แล้วครับก็ ขอบคุณมากๆครับ จริงๆผมก็ไม่ใช่ ช้อยแรกเนาะแบบของบทนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ ฮะ <laughs> จริงๆเรามีปัญหาเยอะ <laughs> ที่ไม่ได้ <laughs> แต่ว่า คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอะไรเงี้ยบางที โอเคครับก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> แต่ว่า ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับ ที่มาทำให้ภาพตรงหน้านี้มันดีมากๆเลยแล้วก็ ผมแคสงานเยอะมาก จนผมได้มาเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกอะไรเงี้ยคือผมเดินตามฝันมาจนผมได้รับโอกาสแล้ว เสียงหลงเลย <laughs>
สุชานนท์
โอเค แบบก็เป็นอย่างนี้แหละแบบพีทจะร้องไห้ได้ไงถูกไหม <laughs> ก็ <laughs> อะไรนะผมพูดถึงไหนแล้วพี่ยุ่น
พี่โซเราพูดถึงไหนแล้วจ๊ะ
ก็จึงไปกับน้องด้วยน้องบอกว่าน้อง cast งานมาเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเราจับใจความได้ดี
เอ้ยแต่มันยาวไปแล้วเปล่าหรือว่ายังไง
เต็มที่
เต็มที่เนาะ ครับก็จนได้รับเลือกมา เล่นบทนี้ครับก็ สนุกมากครับแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็ รักทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
พีทสุชานนท์ค่ะ คุณไอ
อีกหนึ่งสาวไหมอีกหนึ่งสาวก่อนไหม
ซ์ อยากคุยกับสาวก่อนใช่ไหม
อยากคุยกับสาวก่อน
ดิฉันว่าจะให้ฝั่งนู้นแบบปิดของฝั่งนี้
อ๋อ
ได้คุณปูน
ค่ะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนเลย ขอบคุณพี่ยุพี่นิว ขอบคุณ น้องๆด้วย เพราะว่าปกติแล้วอะเตยอะไม่เคยเล่นกับน้องๆแบบเด็กขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นกองที่อยู่แล้วแบบ
<laughs>
ไม่รู้สึกว่าแบบสนุกอะคือเราอะ
เด็กอะไรอย่างงี้เนาะ
เคยเจอแต่แบบรุ่นแบบใหญ่ๆ
ใหญ่
แล้วเราอะรู้สึกว่าเกรงเพราะเราอะเป็นแค่แบบตัวละครที่แบบ ไม่ได้รับโอกาสขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็พออยู่กับน้องๆก็รู้สึกว่าแบบชอบมากองอยากมากองนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็
ๆค่ะ
ขอบคุณที่แบบอาจจะไม่ได้แบบมีบทอะไรเยอะมากขนาดนั้นแต่ว่าเข้าไปดูแบบว่าคนก็ยังแบบเขียนถึงเราแล้วก็ชมอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
เป็นไงเลขาเมทวีของเรา สวยไหมคะสวยไหม อ้าวมันสวยแบบต้องสวยอย่างนี้เลย อ่ะคุณไอซ์
ก็ พูดไม่ออกเลย ก็อยากขอบคุณพี่วายุครับ ที่ให้โอกาสถึงแม้ว่าแบบผมอาจจะทำไม่ดีนะฮะ ก็ผมจะทำไม่เต็มที่ครับ ต่อไปก็ อันนี้เป็นเพิ่งเป็นบทที่หนึ่งครับ แล้วมันจะมีบทต่อไปครับ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วก็ ขอบคุณมากๆครับ ผมจะพยายามให้ดีกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ
พี่จะไม่แตะแล้วกันนะจ๊ะ ณัครินทร์
ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็พี่วายุแล้วก็ค่าย YN นะครับที่ เหมือน มาเติมเต็มความฝันของคนคนหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ทำให้ขอบคุณคนรอบตัวที่ เป็นพลังงานที่ดีให้เรามาโดยตลอดครับ ขอบคุณที่คอย support พวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปนานๆนะครับ ขอบคุณ ที่คอย ถึงพวกเราจะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าคอยแบบเป็นกำลังใจให้กันตลอดแล้วมี เวลามีปัญหาอะไรเรา ช่วยกันแก้ไขปัญหา ทุกครั้ง ขอบคุณที่เชื่อใจแล้วก็ ขอให้ เป็นแบบนี้ไปนานๆแล้ว ฝากพวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำพิธีกรแทนต่อหน่อย
คุณสไปก็ไม่ไหวเหมือนกันคุณสไปก็อยู่ในวันแรกของพวกเขาเหมือนกัน
โอ้ เธอทำต่อกันเลย
เนาะ <laughs> คนต่อไปจะเป็นใครไปไม่ได้แล้ว คุณ Lady First ก่อนแล้วกันเนาะคุณต้นจ้าสวยมากดูสวยมากเริ่มเลยจ้า
ซอยังไงสิซอ
ซอสิจ้าซอ
ครับ ก็ ขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางพี่ยูนะครับ YENTERTAINMENT ที่เลือกผมมารับบทนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้จัดการผมนะครับ พี่กระเตงนะครับ ที่คอยเป็นแรงผลักดัน ให้ผมครับ <coughs> แล้วก็ขอบคุณพี่สไปซ์ด้วยนะครับ ที่เชื่อว่าผมเนี่ยเล่นบทคิมได้ แล้วก็คอยแบบว่าช่วยเหลือเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับ ขอบคุณ พี่ยุ่นนะครับ ที่ คอยเป็นพี่ที่คอยสอนผมมาตลอด คอยให้กำลังใจ คอยช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าแบบว่าซีนที่ถ่ายมันจะยากขนาดไหน พี่ก็ยังคอยช่วย แล้วก็ คอยแบบว่าให้กำลังใจผม แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับ ทั้งตัวละครทุกคนเลยก็ขอขอบคุณมากครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ ยังอยู่แล้วก็ยัง support เราตลอดนะครับ แล้วก็อยากให้ครอบครัวนี้ขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ฝากผลงานของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ต้นศรัณญ์นะคะต่อไปคุณยุ่นเลยจ้ะมีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
<laughs> หลักๆก็ต้องขอบคุณพี่วายุนะครับที่ ให้ผมเล่นบทนี้นะก็ คุยกันตั้งแต่แรก วาดฝันมาตั้งแต่แรกว่าไม่เห็นภาพ ตรงนี้อยู่ในหัวเลยตั้งแต่ตอนแรก ซึ่งมันก็เดินทางมาแบบว่าเหนื่อยมากๆแบบว่ามีปัญหากันเยอะมากๆครับ แต่ก็ผ่านมาได้ซึ่งมันก็เป็นทางที่แบบว่า ขรุขระพอสมควร แต่พอมาเจอน้องๆทุกคนแล้วเนี่ยมัน สบายใจที่จะเล่นด้วย แล้วก็ได้มาเจอน้องต้นที่เป็น partner แบบเล่นคู่กันเนี่ย ไม่มีอะไรที่ต้องคิดมากเลย พอเล่นด้วยกันแล้วก็ ดีจนบอกไม่ถูก ไม่คิดว่าจะเห็นภาพนี้ด้วยซ้ำขอบคุณมากครับที่รักผมแล้วก็รักทุกคนครับ
อยากพูดชื่อนี้ดังๆภูษณุสาววันนี้เธอเก่งกันมากเลย และนี่นะคะร้ายนักนะรักของมาเฟียค่ะ